สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องป่านี้มีคุณ บทที่สาม ป่านี้มีคุณ บทนี้มีกฎเกณฑ์ ป่าชายเลนควรรักษา แหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัย ตัวสะกดมีแปลกแม่ ดูให้แน่อ่านอย่างไร ความหมายของคำไซร้ต่างกันไปคล้ายก็มี กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้นป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากมายเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้จักคุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยกช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านข้อความและดูผลการประกวดคัดลายมือ ที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอารีเอ่ยชมฟ้าใสว่าเธอคัดลายมือได้สวย สะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใส ประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆ ไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน เด็กๆ ต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆ รู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆ จะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆ กินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆ มาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้น จึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆ ของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆ มาร่วมกันประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกรู จุกรู นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะ เกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุกรู จุกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบ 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 กบน้อยในสระกระโดดไปมาหาจับแมลงที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบ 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 ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิ๊ด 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 มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จิ๊ด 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 ผึ้งร้องเพลงว่า หึ่ง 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 ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาเกสร ร่อนรงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึ่ง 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 หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย วอย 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 ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยับระยิบ กระพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน วอย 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 เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอ ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหลายหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเสียงดังสนั่น ไชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ ไม้ผลัดใบ อยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทย อยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันธุ์ไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษใบไม้ ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่น หอย ปู สัตว์น้ำที่ใหญ่กว่าก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆ เหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง สอง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ สาม เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน สี่ ช่วยกรองของเสีย เช่น ขยะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้มิให้เสื่อมโทรม